มีข่าวด่วนเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ข่าวด่วนนะคะ จากผอ.สปก.สบคนะคะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะคะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า หรือสปก.สบคนะคะมีการทำจดหมายเวียนเมื่อวานนี้นะคะ สิบสอง เมษายนถึงหัวหน้าส่วนราชการทั่วประเทศด้วย โดยบอกว่า นายกสั่งการให้มีการ work from home นะคะเต็มขีดความสามารถจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะหลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มทำกิจกรรม แล้วก็ที่สำคัญพยายามใช้รูปแบบการออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการประชุมการเรียนหรือการศึกษาอบรมต่างๆด้วยนะคะก็คือขอให้เข้มกันทุกส่วนราชการต่างๆนะคะเพราะเนื่องจากว่าสาเหตุการเกิดโควิดระบาดรอบนี้มาจากสถานบันเทิงกลุ่มนักศึกษาที่มีการปิดภาคเรียนแล้วก็มีการกิจกรรมรวมกลุ่มก็เลยให้ขันน็อกนะคะใช้ยาแรงเลยก็คือให้ work from home ด้วย โดยมาตรการส่วนบุคคลก็มีการย้ำด้วยนะคะย้ำในจดหมายเวียนเลยว่าให้มีการสวมหน้ากากอนามัยต่างๆแล้วก็เว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมืออย่างเคร่งครัดด้วยในทุกๆกิจกรรมใครเคยไปที่เสี่ยงบอกเลยหรือกิจกรรมเสี่ยงนะคะก็ให้มีการกักตัวเองอย่างเคร่งครัดที่สำคัญถ้ารู้ว่าตัวเองไปที่เสี่ยงแล้วกรุณาหลีกเลี่ยงการเดินทางไปที่สาธารณะด้วยนี่เป็นข้อแรกในหนังสือเวียนค่ะ
ครับ
ข้อสองมาตรการในสถานที่ทำงานสถานศึกษาอบรมนายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.สบคอนุมัติให้เพิ่มจำนวนผู้ปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้งหรือที่เรียกว่า work from home ด้วยอย่างเต็มขีดความสามารถให้มีผลยาวไปถึง สามสิบ เมษายน หกสิบสี่ ด้วยเพื่ออะไรคะเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดการติดเชื้อในที่ทำงานหรือสถานศึกษาด้วยนะคะลดการแพร่กระจายนะคะโดยเฉพาะหลังเทศกาลมีการกลับจากต่างจังหวัดค่ะขอให้ยึดถือปฏิบัติตามมติครม.วันที่ สิบเจ็ด ด้วยนะคะแล้วก็การจัดการประชุมต่างๆก็ขอให้หลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มทำกิจกรรมก็คือให้ใช้ออนไลน์ไป
รับทราบตามนี้
ตามนี้ อ่าบริษัทเอกชนห้างร้านต่างๆนะคะช่วงระหว่างนี้นะคะจะอีเมลแจ้งเลยเปิดมาไม่ต้องมาทำงานนะคะ work from home กันไปเลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาเชื้อมาแพร่กระจายที่ทำงาน
ที่จริงน่าจะมีข้อหนึ่งนะ
ข้ออะไรคะ เดี๋ยวดูซิมีไหมไม่มีมีสองข้อมีแค่สองข้อ
ไม่มีนะ ที่จริงน่าจะมีสักข้อหนึ่ง
อะไรคะ
บัญชาจากลุงตู่ถึงผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงราชการ
ค่ะ
แวดวงรัฐวิสาหกิจและบรรดานักการเมือง
ค่ะ ทำอะไรคะ
บัญชาว่า ช่วงนี้ทำตัวดีๆหน่อย เลิกซะเถอะ
กักตัวอยู่
เลิกซะเถอะไอ้ไป happy birthday ไปยินดีไปฉลองอะอะไรต่อมีอะไรก็ก็ดูสิครับ
วปอห้าสิบเอ็ดใช่ไหม
รองอัยการสูงสุด
ใช่ค่ะ
รองอัยการสูงสุดเข้าไป ร่วม happy birthday เพื่อนๆในกลุ่มเล็กๆในกลุ่มเล็กๆห้าคนมั้ง
Birthday ขนาดเขาบอกเขากลุ่มจำกัดด้วยนะ ใช่ไม่กี่คนอ่ะแต่ติดเชื้อห้าคนอ่ะวงนั้นอ่ะ
คือคือคือ เขามีเพื่อนเรียนวปอรุ่นห้าสิบเอ็ดด้วยกัน ในกลุ่มที่ใกล้ชิดกันมีคนหนึ่งเป็นครบรอบวันเกิดเขาก็ไป happy birthday กัน
แต่ในกลุ่มนั้นมีคนติดเชื้อไง
แต่ในกลุ่มมีคนติดเชื้อในที่สุดกลุ่มนั้นที่ไปกินข้าว happy birthday กันเนี่ยแม่ติดโควิดห้าคน
อันนี้ขนาดกลุ่มเล็กนะไม่ได้ไปที่สาธารณะหรือที่เปิดเผยนะ
ห้า ห้า
อ่าต้องเตือนกันต้องบอกกันฟังท่านนายกมีบัญชามาแบบนี้แล้วออฟฟิศทั้งหลายและสาหกิจเอกชนว่ายังไงคะ work from home กันไหมคะ